สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาเตือนภัยผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ New Hair Lotion ผลิตภัณฑ์เซรั่มปลูกผมนะฮะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอยู่แล้ว ทำไมมันขายดีเพราะว่ามันใช้ได้ผล พอขายดีเยอะๆเนี่ยของปลอมเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยของปลอมมันเป็นขวดที่เป็นลักษณะแบบในนี้นะฮะ ตามภาพคือขวดมันจะเรียวมันจะ แบนมันจะอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะดูง่ายๆดูจากตาเปล่าก็เห็นรู้ว่ามันเป็นของปลอม แต่ อัปเดตใหม่ครับพอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งครับต้องขออนุญาตเจ้าของภาพ นี้ด้วยนะฮะคือไปซื้อ New Hair ในช่องทางออนไลน์นะฮะแล้วก็ได้ New Hair นี่เหมือนเป๊ะ ผมก็ถามว่าราคาที่ได้ราคาประมาณเท่าไหร่เขาได้มาประมาณ200กว่าบาทซึ่ง200ราคา200มันเป็นไปไม่ได้ผมก็คิดในใจว่าถ้าราคานี้มันไม่ใช่ของแท้แน่นอนก็เลยให้ ทางลูกค้าส่งรูปมาให้ดูเป็นรูปนี้นะฮะสิ่งที่พบก็คือ ของปลอมอย่างในรูปเนี่ยปกติขนาดขวดอะไรมันจะไม่เท่ากันแต่อันนี้ขนาดขวดเท่ากันหัวสเปรย์เหมือนกัน ของแทบจะเหมือนกันเลยถ้าแบบไม่เอามา เปรียบเทียบกันแบบให้ชัดเจนนะแบบก็คือถ้าดูในขวดเดียวนะดูตาเปล่ายังไงก็มองไม่ออกแต่ถ้าเอามาเทียบกับของแท้จะดูออกซึ่งถ้า ลูกค้า ใหม่ๆนะฮะส่งมาให้ผมดูว่าของแท้ของปลอมโดยการถ่ายรูปแบบเป็นขวดเดียวๆเดียวๆมาเลยครับพร้อมกับกล่องเนี่ย แยกไม่ออกแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันเหมือนกล่องก็เหมือนขวดก็เหมือนหัวสเปรย์น้ำยาเนี่ยเราไม่รู้มันอาจจะทำเหมือนก็ได้แต่ขวดเนี่ย ทั้งสกรีนติดขวด แถมกล่องเนี่ยก็เหมือนปริ้นแทบเหมือนเลยเอาง่ายๆคือมันทำมาเหมือนมากเหมือนจนแบบ คนที่ อยู่วงการหรือซื้อขาย New Hair อย่างผมเนี่ยขายมา 4-5 ปีแล้ว ยังมองไม่ออกในเว็บแรกนะ แต่มันมีข้อสังเกตของมันอยู่ แต่ผมก็จะพยายามดูข้อสังเกตแล้วก็จะทำคลิป เปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่า มันมีข้อแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำแบบเปรียบเทียบชัดเจนอีกทีหนึ่งคือคลิปนี้ผมเห็นใจผู้ที่ คือ New Hair ไม่ได้ทำการตลาดผ่านทางช่องทางอ่ะเหมือนแบบดารา ยิงโฆษณาบนทีวี หรือให้ดารา present อะไรเงี้ยไม่ได้ยิง ไม่ได้ทำการตลาดแบบนั้นแต่ New Hair ดังได้เพราะตัวของผลิตภัณฑ์เอง มีคนใช้แล้วได้ผลแล้วก็บอกต่อ บอกต่อบอกต่อบอกต่อคนที่ฟังจากการบอกต่อก็เอาไป search ใน Google แล้วไปเจอใน Shopee Lazada หรือเจอในช่องทางอื่นๆซึ่งผมเห็นใจกลุ่มลูกค้าใหม่กลุ่มนี้มากเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีของปลอมด้วย เพราะเขาเห็นแค่ว่า New Hair Lotion ใช้ได้ผลเขาก็ไป search แล้วก็ซื้อแล้วก็มาใช้แล้วส่วนใหญ่ไปเจอของปลอมเพราะว่ามันเป็นของถูกไงเขาก็ซื้อของที่ถูกที่สุดมันก็เลยจบเลย ได้รับของปลอมซึ่งก็ผมเห็นในรายการของปลอมใน Shopee Lazada แล้วผมเข้าไปดูแล้วโอ้โห มีคนเป็นเหยื่อหลายพันคนมากหรือเป็นหมื่นหลายหมื่นเลยด้วยซ้ำไปเพราะมันมีหลายรายการที่ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าของแท้หรือของปลอมเพราะฉะนั้น ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจะดีที่สุดนะครับสำหรับ New Hair Lotion หรือใครไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนก็ติดต่อช่องทาง ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะมีโปรโมชั่นใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อผ่านทาง LINE Official เบอร์โทร รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ ในออนไลน์เนี่ยมันของปลอมระบาด เยอะมากโอเคคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา ทำเต็มๆเกี่ยวกับสินค้าที่ ของปลอมที่อัปเกรดใหม่ที่เหมือนมากกับของแท้ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ